สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมโดยประมาณ ซึ่งคลิปพิเศษนะคะของดาวใหญ่ทั้งสามดวงที่ย้ายในเดือนพฤษภาคม เราได้ตีความนะคะให้ฟังหมดแล้วค่ะ จะเห็นว่ามฤตยูและก็ราหูนะคะ เขาประจำการอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลในระยะยาว คุณฟังเพื่อใช้ในการวางแผนเป็นภาพรวมแบบกว้างๆได้เลยค่ะ ส่วนดาวดวงอื่นๆนะคะ ลักษณะการให้ผลจะเป็นการเข้ามาเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเฉพาะหน้า ตรงนี้นะคะสำหรับการวางแผนตั้งรับเป็นเรื่องๆไป ส่วนในเดือนมิถุนายนนะคะ ดาวที่มีความโดดเด่นไม่น้อยอีกหนึ่งดวงก็คือดาวพุธ มีความแข็งแกร่งตรงที่เป็นเกษตรค่ะ ย่อมที่จะมีอานิสงส์ที่ดีบางอย่างนะคะ โดยที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ และก่อนที่จะไปฟังการพยากรณ์กัน เราขอประชาสัมพันธ์สั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะ ห้องเรียนโหราศาสตร์ไทย S Sister เปิดทำการแล้วนะคะ วิธีการสมัครเข้ากลุ่มเรียนก็ไม่ยากค่ะ ตามขั้นตอนนี้เลย ตรงกลางนะคะ ข้างๆชื่อช่องจะเห็นว่ามีปุ่มทึบสีดำเขียนว่าจอยหรือว่าสมัคร กดเข้าไปที่ปุ่มนี้นะคะ เลือกกลุ่มผู้สนใจเรียน ตรงนี้นะคะจะมีคลิปวิดีโอเก็บความรู้เบื้องต้นค่ะ สำหรับสมาชิกโดยเฉพาะ คุณสามารถเข้าไปฟังเนื้อหาหรือว่าทิศทางการสอนก่อนได้นะคะ ว่าใช่ทางที่เหมาะกับคุณหรือเปล่า เพราะตรงนี้นะคะสามารถยกเลิกได้เลยในเดือนถัดไป ถ้าคุณดูแล้วมันไม่ได้เหมาะกับคุณ แต่ว่าถ้าดูแล้วไปต่อได้ และต้องการที่จะเรียนอย่างจริงจังนะคะ ค่อยสมัครเรียนหลักสูตร หก เดือนได้ทีหลังค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเปิดสอนรอบเช้าแล้วค่ะวันอาทิตย์ และรอบบ่ายนะคะจะเปิดการสอนในเดือนกรกฎาคม และในกลุ่มผู้สนใจเรียนตอนนี้ก็มีสมาชิกร่วม สี่สิบ คนแล้ว อยู่ที่ไหนคุณก็สามารถเรียนได้ ฝากประชาสัมพันธ์ไว้เท่านี้ค่ะ ลัคนาราศีกันย์นะคะ เดือนมิถุนายน หกแปด นี้ ดูเหมือนว่าภารกิจหลายๆอย่างนะคะที่ถูกส่งมา จะทำให้คุณต้องได้ใช้ทักษะหลายอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ ทั้งเรื่องของการทำงานและการรับมือกับผู้คน แต่ก็จะเป็นการขับเคลื่อนเพื่อเปลี่ยนบทบาทชีวิตที่สำคัญนะคะ จากภาพนะคะคุณจะเห็นว่าความท้าทายของชีวิตในช่วงกลางปีนี้จะอยู่ที่ดาวเสาร์ค่ะ ที่เขาเล็งลัคนา การให้ผลนะคะจะต่างจากราหูเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังคงไม่พ้นนะคะ ความยุ่งยากลำบากใจที่เกี่ยวกับผู้คน สภาพแวดล้อมรอบตัวค่ะ ที่จะเข้ามาได้หลายรูปแบบ กับคนบางสถานะเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด ส่วนในด้านที่น่าจะพอให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจได้บ้างนะคะ ก็คือดาวสามดวงที่กุมร่วมกันอยู่ในภพกัมมะ ตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงพลังงานที่หลากหลายค่ะ และให้ผลที่ผสมผสานกัน การนำมาซึ่งโอกาสและความท้าทาย คุณย่อมต้องได้ใช้ทักษะหลายอย่างในการทำงานนะคะ และวิธีการปรับตัวการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น แต่ละคนคุณจะพบเจอไม่เหมือนกันค่ะ ยังคงเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ มีสิ่งที่ต้องผลักดันนะคะ การทำงานบางอย่างร่วมกับผู้อื่น หรือต้องติดต่อหลายฝ่ายหลายหน่วยงานค่ะ ซึ่งดาวที่เข้ามากระตุ้นอยู่ในตำแหน่งการงานของคุณนะคะ จัดว่ามีอานิสงส์ที่ดี แค่ว่าคุณจะต้องทำใจเผื่อไว้หน่อยสำหรับคนรอบข้างอย่างที่บอกไป จังหวะนี้นะคะ คุณต้องโฟกัสให้ถูกจุดค่ะ สำหรับดาวอาทิตย์นะคะ จะมีบางแง่มุมในทางลบปะปนเข้ามาอยู่ได้บ้างค่ะ ในเรื่องของผู้ที่ไม่หวังดีในที่ทำงาน จะมีบางสถานะนะคะ ที่ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก หรือการได้รับมอบหมายงานยากค่ะ มีความท้าทาย งานแก้ปัญหาก็ได้ โอกาสและอุปสรรคที่สามารถเข้ามาพร้อมกัน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะรับมือนะคะ เพราะว่าดาวพุธดาวประจำราศีแล้วก็เป็นตัวแทนของอาชีพการงานของคุณมีความแข็งแกร่งค่ะ แค่ทำทุกอย่างนะคะ ให้มันอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง พยายามอย่ามีจุดอ่อนหรือข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่านอกจากโอกาสแล้วนะคะ ก็ดูเหมือนว่าคุณถูกจับจ้องมีคนเพ่งเล็งอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในด้านที่ดีก็มีไม่น้อยค่ะ หรืออาจจะมีการซุ่มทำงานอะไรบางอย่างอยู่แบบลับๆ มีการติดต่อดีลงานที่ไม่เปิดเผย ซึ่งดาวพุธนะคะ ความเป็นเกษตรของเขามีอานิสงส์ในด้านที่ส่งเสริมอยู่ค่ะ อย่างน้อยก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ หรือจากที่ดูมืดมนนะคะ ก็จะทำให้คุณมองเห็นทางสว่าง สิ่งที่เคยเข้าใจผิดก็จะทำให้เข้าใจถูก และถ้าใครนะคะ คุณไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถึงขั้นที่จะต้องปรับตัว ก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ สำหรับการที่คุณจะจัดลำดับให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้มันถูกต้อง เพราะมันก็จะมีบางอย่างที่คุณสามารถผลักดันทำให้มันมีความคืบหน้าได้ จังหวะชีวิตแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เราตีความแบบกว้างๆให้คุณเห็นภาพรวมก่อนค่ะ สำหรับความซับซ้อนหรือว่ายุ่งยากนะคะที่แฝงอยู่ในงานของคุณ จะไปอยู่ที่ดาวเสาร์ย่อมสร้างเหตุให้คุณจะต้องฝ่าฟันนะคะ เพื่อเป็นการดึงศักยภาพที่มีในตัวคุณออกมา ประกอบกับราหูที่เป็นเกษตรอยู่ในภพอริ คุณมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัดนะคะ มองในด้านที่ดีไว้ค่ะ ว่าไม่มีความสำเร็จใดนะคะ ที่จะได้มาแบบง่ายๆ ตรงนี้ต้องแยกดีส่วนดีเสียส่วนเสีย ส่วนดาวเสาร์นะคะ เขามาจากภพปุตตะค่ะ เป็นไปได้ที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา และไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของความรักแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ เป็นคู่หุ้นส่วนหรือว่าเพื่อนร่วมงานใหม่ๆก็ได้ จะมีบุคลิกที่สดใสนะคะ ดูเด็กกว่าวัย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนอายุน้อยกว่าเสมอไปค่ะ บางคนได้หัวหน้างานใหม่นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเราอยากให้คุณนึกถึงคนที่เขามีประสบการณ์ค่ะ ด้านใดก็ได้ที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้อง คุณอาจจะได้รับอิทธิพลบางอย่างนะคะ จากคนที่มีลักษณะแบบนี้ ซึ่งเข้ามาได้หลายสถานะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร แต่ว่าถ้าใครนะคะคุณเปิดใจในเรื่องของความรัก แนะนำว่านะคะไม่ควรเร่งรีบค่ะ อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปใครเร็วจนเกินไป เพราะว่าการมาเยือนของดาวเสาร์นะคะมักมาเพื่อให้บทเรียนค่ะ เป็นดาวที่จะฝึกความอดทนของคุณได้ดี หรือนะคะรับรู้ได้ถึงภาระรับผิดชอบที่หนักมากขึ้น เมื่อมาอยู่ในตำแหน่งของดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวแห่งการขยับขยาย การต่อยอดความรู้หรือว่าคู่ครอง คุณอาจจะมีสิ่งที่ต้องอดทนในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ได้บ้างค่ะ หรือการทำงานร่วมกับคู่หุ้นส่วนหรือว่าเพื่อนร่วมงานบางสถานะ คุณอาจจะต้องปรับตัวนะคะ มีความยืดหยุ่นให้มาก อดทนที่จะต้องทำร่วมกับเขานะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะตอนนี้ แต่ก็เป็นจุดที่จะทำให้คุณนะคะ มีมุมมองใหม่ๆในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ คุณจะไม่ทำอะไรแบบเล่นๆเหมือนแต่ก่อน โดยเฉพาะนะคะ การที่จะให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์หลังจากนี้ เขาจะเข้ามามีผลกับคุณในระยะยาวค่ะ ฉะนั้นนะคะ การที่จะอนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญ คุณควรที่จะมีความรอบคอบให้มากค่ะ อย่าอนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิตง่ายจนเกินไป ตรงนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะชี้เฉพาะเจาะจงได้ เพราะว่าเข้ามาได้หลายรูปแบบ แต่ถ้าคุณนะคะไม่ได้เปิดใจในเรื่องของความรัก ก็ให้สังเกตนะคะ เรื่องของการทำงานแทนค่ะ มีคนใหม่ๆเข้ามาในองค์กรไหม หรือว่าเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ ที่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเขามีบทบาทที่เปลี่ยนไป ซึ่งส่งผลกระทบบางอย่างมาถึงตัวคุณ แต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณมองเขาในด้านลบนะคะ แต่ให้คุณสังเกตค่ะ เพื่อการวางแผนตั้งรับ ไม่ใช่ว่าจะมองในด้านที่เสียอย่างเดียวนะคะ เขาอาจจะเข้ามาหยิบยื่นโอกาสที่มาพร้อมกับความยากบางอย่างค่ะ ที่คุณจะต้องฝ่าฟันเท่านั้นเอง โดยรวมนะคะ ดาวเสาร์คือเน้นเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง และไม่รีบด่วนสรุปอะไรเร็วจนเกินไป เพิ่มเติมในส่วนของดาวอาทิตย์นะคะ มีความแข็งแกร่งนะคะ ได้มาตรฐานเป็นราชาโชค ที่แน่ๆนะคะ ส่งผลดีในเรื่องของการสื่อสารค่ะ การเจรจาต่อรอง จะมีความน่าเชื่อถือ ซึ่งของพวกคุณนะคะ ที่แตกต่างจากราศีอื่นก็คือ จะเด่นกับการทำอะไรที่ไม่ออกหน้าออกตานะคะ หมายถึงช่วงนี้ การติดต่อดีลงานอยู่แบบลับๆ มีการซุ่มทำบางสิ่งบางอย่างอยู่เบื้องหลังไม่บอกใครก็ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้อยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับดาวดวงนี้ เขาเป็นดาวแห่งความไม่แน่นอนค่ะ และมักที่จะนำมาซึ่งสิ่งที่คาดเดาได้ยาก เช่นนะคะ คุณอาจจะต้องเดินทางด้วยเรื่องของการทำงานอย่างกระทันหัน บางคนถูกส่งตัวนะคะ ไปอบรมประชุมสัมมนาที่ไกลๆ และบางแง่มุมก็อาจจะเข้ามาเพียงแค่จุดประกายให้คุณตระหนักถึงความไม่แน่นอนในการทำงานก็ได้ ทักษะของการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ คุณมีโอกาสที่จะต้องได้ใช้ละค่ะ มองว่าดาวเข้ามาด้วยเจตนาที่ดีนะคะ แค่ว่ารูปแบบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากให้เป็น หรือทำให้คุณนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำงานที่มีการมีความซับซ้อนค่ะ ต้องคิดวิเคราะห์นะคะ มีการสืบค้น หรือคนที่กำลังศึกษาเรียนต่อในระดับที่สูง ก็อาจจะวุ่นวายอยู่กับการค้นคว้าวิจัยข้อมูลค่ะ ซึ่งดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวแห่งแสงสว่างค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะ ก็เพื่อดึงศักยภาพการทำงานของคุณออกมา คุณอาจจะเห็นตัวเองนะคะ ทำได้ในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะกล้าทำมาก่อน หรืออะไรที่บากบั่นทุ่มเทมาก่อนหน้านี้นะคะ เริ่มเป็นที่ปรากฏค่ะ เริ่มมีคนเห็นผลงานความดีความชอบ แสงสว่างจากความเป็นวินาศนะคะ มันไม่ใช่แสงสปอตไลท์ค่ะ ถ้าจะมีการสนับสนุนหรือว่าผลักดันอะไรนะคะ จะเป็นการทำหรือว่าให้ความช่วยเหลือกันอยู่เบื้องหลัง ถ้าเป็นเรื่องของการทำงาน คนที่ว่างงานรองานอยู่นะคะ คุณอาจจะต้องใช้เส้นสายเข้ามาช่วยด้วยส่วนหนึ่ง รูปแบบการผลักดันมันจะมีลักษณะที่ทำแบบไม่ออกหน้าออกตาค่ะ แค่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเท่านั้นเอง และอีกส่วนหนึ่งนะคะของความเป็นราชาโชค ที่ตำรากล่าวไว้นะคะว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็เข้ามาเอง ก็ย่อมมีด้วยส่วนหนึ่ง ตรงนี้นะคะจะขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของแต่ละคน และความโดดเด่นนะคะก็จะเกี่ยวกับสายงานที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาติค่ะ การใช้ภาษาที่สองทุกรูปแบบ และโดยเฉพาะดาวประจำราศีของคุณนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ถูกห้อมล้อมไปด้วยคนที่เหมือนกับว่ามีแนวคิดใหม่ๆ เรื่องของการสื่อสารเอ่ย เรื่องของการใช้ภาษาที่แตกต่างกันเอ่ย ถ้ามีอะไรที่ต้องติดตามถามไถ่นะคะ หรือว่าต้องติดตามผล ก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่คุณจะใช้การสื่อสารในช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์ แต่จะเหมาะกับเรื่องที่เป็นทางการนะคะ เป็นงานเป็นการมากกว่าค่ะ การสร้างเครดิตความน่าเชื่อถือจากคำพูดนะคะ ก็เหมาะที่จะไปเร่งผลักดันทำตรงส่วนนี้ และสำหรับดาวพฤหัสนะคะ เข้ามากระตุ้นให้คุณเริ่มลงมือทำนะคะ กับสิ่งที่คุณอยากทำหรือว่าสนใจมานาน ความเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ คุณย่อมคิดถึงเรื่องของการสร้างรากฐานความมั่นคงค่ะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น จากที่มีอุดมการณ์หรือว่ามีเป้าหมาย ก็จะขยับความเข้มข้นขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ ศึกษาเรียนรู้อะไรมา ก็จะลงมือทำอย่างจริงจังมากขึ้น คนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับการใช้ความรู้นะคะ การสอน ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เป็นครูบาอาจารย์ถ่ายทอดความรู้อย่างเต็มตัว หรือจากคนที่อยู่บ้านนะคะ ดูแลครอบครัวค่ะ อาจจะกลับเข้าสู่วงการการทำงานของคุณอีกครั้งนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นช่วงที่คุณจะค่อยๆทำความฝันให้เป็นจริงได้นะคะ ที่มาพร้อมกับการพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ไปในเวลาเดียวกัน รวมไปถึงนะคะการสนับสนุนจากใครบางคนในครอบครัวค่ะ การรับช่วงต่อนะคะกิจการหรือว่าสืบทอดวิชาความรู้ หรือมีญาติพี่น้องชวนไปทำงาน มีกิจการเล็กๆร่วมกัน หรือว่าช่วยเหลือกันอยู่เบื้องหลังแบบไม่เปิดเผย แต่ก็น่าที่จะช่วยกันไปกระทบกระทั่งกันไปด้วยก็ได้ค่ะ บางคนเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะคะมาทำงานที่บ้านมากขึ้น ใช้บ้านนะคะทำคอนเทนต์เปิดสอนออนไลน์ หรือสามารถเอาทรัพย์สินมรดกที่ตัวเองมีนะคะมาต่อยอดการทำงานค่ะ แปลสภาพที่ดินบ้านทรัพย์สินนะคะอสังหาริมทรัพย์มาเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินก็ได้ หรือภาระทางครอบครัวก็ได้ค่ะที่เป็นตัวกระตุ้นอย่างดีเลยนะคะเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้คุณทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นเพื่อดูแลครอบครัวของตัวเองให้ดี และที่อยากให้คุณสังเกตเพิ่มเติมก็คือนะคะสีเขียวจากดาวพฤหัสและสีเหลืองนะคะของดาวเสาร์นั่นคือการโคจรที่ผิดปกตินะคะที่ให้ผลได้ทั้งในด้านที่เป็นบวกและลบ รูปแบบการโคจรของดาวสองดวงนี้นะคะสะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนค่ะ กับเรื่องบางเรื่องยังคงต้องทำไปแบบตามจังหวะแล้วก็โอกาสที่เข้ามาไปก่อนคุณยังไม่สามารถที่จะไปเร่งเอาผลสำเร็จอะไรได้สักทีเดียว หรือบางสถานการณ์นะคะต้องดึงจังหวะรอโอกาสด้วย หรือแผนที่วางไว้อาจจะยังมีโอกาสปรับเปลี่ยนได้แบบกระทันหัน ตามสถานการณ์หน้างานนั่นแหละค่ะและดูเหมือนว่านะคะจะมีโอกาสใหม่ๆแต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างมันจะเข้ามาแบบง่ายๆ กับสถานะบางสถานะความสัมพันธ์กับคนบางคนคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการทบทวนก็ได้ค่ะหรือต้องปรับตัวนะคะหาวิธีการที่จะทำอะไรก็ได้ค่ะให้ประคับประคองได้ไปตลอดรอดฝั่ง บางครั้งนะคะความนิ่งเงียบอาจจะเป็นทางออกที่ดีก็ได้เพราะว่านี่คืออีกหนึ่งเกณฑ์นะคะที่ดูเหมือนกับว่ามีโอกาสที่เข้ามานะคะแต่คุณต้องอดทนกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งสักอย่างค่ะที่คุณยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือตัดออกไปจากชีวิตได้ เช่นนะคะการงานดูเหมือนจะได้นะคะแต่ก็ยังไม่สรุปชัดเจนหรือความสัมพันธ์ที่ต้องอดทนนะคะใช้เวลาใช้เวลาทั้งการเรียนรู้แล้วก็เยียวยากันไปจะมีบางอย่างค่ะที่คุณทำได้แค่ประคับประคองและถ้าคุณฟังมาถึงนาทีนี้นะคะก็น่าที่จะเห็นสินค้าที่นำเสนออยู่เป็นระยะค่ะสินค้าที่คุณเห็นนะคะมาจากร้านค้าใน Shopee ค่ะแต่ละคลิปนะคะแต่ละช่องเขาก็จะมีส่วนร่วมในการนำเสนอสินค้าตรงนี้ด้วยเพื่อเป็นการสนับสนุนระบบ YouTube นะคะที่ทำให้เราได้มาเจอกัน สินค้าที่จะนำเสนอสำหรับความเป็นเกษตรของดาวพุธนะคะก็คงไม่พ้นที่เกี่ยวกับการสื่อสารค่ะ ไมโครโฟนยี่ห้อนี้นะคะเป็นสินค้าที่ S Sister ใช้สอนจริงนะคะในห้องเรียนออนไลน์ค่ะเสียงดังฟังชัดนะคะแล้วก็ติดตั้งง่ายราคาหลักร้อยนะคะแต่ว่าคุณภาพแล้วก็วัสดุนี่คุ้มค่า ชิ้นที่สองนี้นำเสนอเป็นสมุดบันทึกแล้วกันค่ะ สามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบ และชิ้นที่สามนะคะ ความเป็นดาวธาตุน้ำนะคะของดาวพุธ แนะนำเป็นกระติกน้ำสเตนเลสแล้วกันค่ะ มีให้เลือกหลายสีนะคะ เผื่อใครกำลังมองหาสินค้าที่ว่ามานี้อยู่ ขอบคุณค่ะ มาถึงดาวอังคารกันบ้างนะคะ ซึ่งถ้าดูจากภาพตอนนี้นะคะ คุณมีดาวเข้าไปกระตุ้นอยู่ในตำแหน่งที่เสียถึงสามจุดเลยนะคะ อริ มรณะ แล้วก็วินาศ การขับเคลื่อนในช่วงกลางปีนี้นะคะ ทำได้แต่ก็ไม่ควรประมาทค่ะ ดาวอังคารนะคะ เป็นดาวแห่งความกล้าหาญ การเสียสละ บางคนคุณอาจจะต้องยอมนะคะ ปลดปล่อยพันธนาการบางอย่างออกไปค่ะ เพื่อการเริ่มต้นใหม่ มาถึงจุดนะคะ ที่คุณจะได้เรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมา การที่จะได้เห็นธาตุแท้ของคนรอบข้างได้มากขึ้น และก็เป็นอีกหนึ่งเกณฑ์นะคะ ที่ตอกย้ำว่าคุณน่าจะมีโอกาสได้เดินทางค่ะ ทั้งที่คุณวางแผนไว้หรือเข้ามาแบบกระทันหัน แต่จะไปไหนมาไหนนะคะ ก็อย่าเพิ่งประมาทในเรื่องของความปลอดภัยไว้ด้วย อีกทั้งนะคะ สำรวจตัวเองดูนะคะ ว่าตอนนี้มีสิ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง หรือว่าเพื่อนฝูงบางคนไหม นี่คือเกณฑ์ที่อาจจะทำให้คุณเข้าใจผิด หรือว่ามีเหตุให้คุณขุ่นข้องหมองใจกันได้ หรือหากนะคะ มีการนัดหมายก็อาจจะคลาดเคลื่อนมีการเลื่อนนัด หรืออาจจะมีเหตุที่คุณจะต้องห่างเหินกับญาติพี่น้อง หรือว่าเพื่อนฝูงบางคน จะด้วยเหตุผลใดก็ได้ค่ะ มีโอกาสที่การสื่อสารนะคะ พูดแล้วจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดกัน หรือคุณถูกพูดถึงลับหลัง หรือการได้รับข่าวนะคะ การเจ็บป่วยไม่สบายของใครบางคนที่คุณรู้จัก คนใกล้ตัวบางสถานะก็อาจจะต้องย้ายไปทำงานที่ไกลๆก็เป็นไปได้ค่ะ หรืออยู่ดีๆนะคะ เพื่อนที่ห่างหายกันไปนาน ก็กลับมาทักทายกัน ได้เจอกับคนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอกันนะคะ หรือเป็นคนแปลกหน้านะคะ ที่ไปรู้จักกันบนโลกออนไลน์ ภพวินาศนี้นะคะ ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ การสร้างตัวตนนะคะ การมีผู้ติดตามบนโลกออนไลน์ ใครที่อยู่ในสายงานเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ ควรไปผลักดันทำให้มีผลงานออกมาต่อเนื่องให้ดีค่ะ คุณพาตัวเองนะคะ ไปเข้ากลุ่มเข้าสังคมที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันด้วยก็ได้ ดาวอังคารนะคะ ยังหมายถึงบุคคลที่สองที่สาม ระวังความสัมพันธ์ที่ปกปิดซ่อนเร้นไว้หน่อยค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าการคบหาดูใจกับใคร อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปเร็วจนเกินไปค่ะ เพราะนี่เป็นอีกเกณฑ์หนึ่งนะคะ ที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นอยู่ ไม่ได้โกหก แต่ก็อาจจะพูดไม่หมด ซึ่งการที่ดาวอังคารนะคะ เล็งกับราหูที่เป็นเกษตรอยู่ในภพอริ สะท้อนถึงความขัดแย้งนะคะ ที่ไม่เปิดเผยค่ะ การถูกท้าทายโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว หรือว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่เปิดเผยตัวตน หรือการแก้ปัญหานะคะ ที่ต้องใช้ความรอบคอบ คุณควรระวังถูกดึงเข้าไปสู่ความขัดแย้งโดยที่คุณไม่ตั้งใจนะคะ จากการใช้คำพูดหรือว่าการตัดสินใจบางอย่าง หรือการทำงานที่คุณจะต้องใช้ความรอบคอบให้มากค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบในทางลบตามมาภายหลัง ความเป็นเกษตรของราหูในภพอรินะคะ คุณจะสามารถพลิกสถานการณ์จากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้ค่ะ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าต้องอาศัยความพยายามที่มีอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะนี่คือจุดที่คุณจะก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวเองได้ อีกทั้งนะคะ องศาของราหูส่งกำลังถึงตำแหน่งอาชีพการงานของคุณโดยตรง ดูแล้วนะคะ คุณน่าจะต้องมีเรื่องให้ต้องปรับตัวกับการทำงานอย่างแน่นอนค่ะ ราหูเขานะคะ จะไม่ให้คุณได้ทำอะไรแบบรูปแบบเดิมๆ ต่อให้คุณจะไม่อยากเปลี่ยนก็ตาม เดี๋ยวเขาจะสร้างเหตุนะคะ ให้คุณไปต่อได้ยากสักนิดนึงค่ะ จนคุณจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบไปโดยปริยาย หรืออาจทำให้คุณนะคะ มีความกล้าที่จะเสี่ยงค่ะ กล้าลองผิดลองถูกนะคะ ทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย แต่ถ้าคุณทำสำเร็จ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณได้เห็นว่าผลตอบแทนที่ไม่คาดคิดมันก็จะมีเข้ามา หรือกล้าที่จะเสนอไอเดียที่มีความแปลกใหม่ในการทำงานนะคะ การมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดูแปลกก็จริงนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งไปประมาทนะคะ ว่ามันอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีเกินคาดก็ได้ ความเป็นราหูนะคะ คุณต้องกล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเท่านั้นค่ะ คุณจึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ และการที่พบการงานของคุณได้รับพลังจากราหูนะคะ จะทำให้การสื่อสารดูมีพลังมีแรงดึงดูดค่ะ แค่ต้องหาความแตกต่าง หาจุดยืนของตัวเองให้เจอ แล้วลองพิสูจน์ด้วยการลงมือทำ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ คุณอาจจะได้รับคำสั่งที่มีความยืดหยุ่นที่น้อยลงค่ะ คุณย่อมต้องมีความท้าทายนะคะ ในบทบาทหน้าที่ของตัวเองได้เหมือนกันค่ะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อาจจะได้รับมอบหมายนะคะ โดยที่คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องของระบบ หรือว่าเทคโนโลยีเพิ่มมาก เพิ่มมากขึ้น การวัดผลการประเมินผลนะคะ ก็เริ่มจะมีความเข้มข้นมากขึ้นตามไปด้วย บางคนนะคะ ถูกมอบหมายงานเพิ่มโดยที่คุณปฏิเสธไม่ได้ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ถนัด แต่ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ทำให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็พยายามทำให้ดีในที่สุดนั่นแหละค่ะ ฟังดูเหมือนชีวิตไม่ง่ายใช่ไหมคะ แต่นี่แหละค่ะ คือบททดสอบประสิทธิภาพการทำงานของคุณได้เริ่มขึ้นแล้ว และก็มาถึงดาวศุกร์นะคะ ในภพมรณะกันบ้าง ในช่วงรอยต่อนี้นะคะ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนผ่านนะคะ จากความสัมพันธ์ที่ผูกพันหรือว่ารู้สึกว่าเป็นภาระ ไปสู่การปลดปล่อยหรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ จากความสัมพันธ์ที่มีความไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าคลุมเครือ หรือว่ามีภาระที่ต้องอดทน เมื่อดาวย้ายนะคะ เข้าสู่ภพมรณะ จะมีการตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะ สิ่งที่ดูแล้วมีความลังเลไม่แน่ใจนะคะ อาจจะได้ข้อสรุป ไม่ว่าจะสรุปไปในทางที่คุณอยากให้เป็นหรือไม่ก็ตาม การเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าปล่อยวางเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่ค้างคาใจกันมานาน เช่นนะคะ คนที่เคยสนิทกันก็อาจจะมีที่ห่างเหินกันไปบ้าง หรือนะคะ กลับมามีความเข้าใจกันมากขึ้น ก็เพราะว่ายอมรับความจริงได้นั่นเอง หรือนะคะ จากที่มีเรื่องยึดติดกับความคาดหวังอะไรมาก่อนหน้านี้ ที่มันไม่เป็นไปอย่างที่หวัง หลังจากนี้นะคะ ก็จะยอมรับแล้วก็เข้าใจความเป็นจริงได้มากขึ้นค่ะ ว่าอะไรควรปล่อยวางให้มันเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็น เริ่มที่จะหันมาสร้างคุณค่านะคะใหม่ๆจากสิ่งที่สูญเสียไปแล้วก็ได้ค่ะ และความเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะของดาวศุกร์เมื่อมาอยู่ในภพมรณะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะที่เข้ามาบั่นทอนทรัพย์ของคุณได้อยู่บ้าง เป็นไปได้ทั้งที่คุณวางแผนไว้ หรือเข้ามาแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัว เช่นนะคะว่าใช้เงินไปกับเรื่องของสุขภาพค่ะ การดูแลตัวเอง หรือถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์ที่ถูกเลื่อนนะคะ หรือว่าชะลอตัวมาก่อนหน้านี้ ก็อาจจะมีความคืบหน้าเข้ามา หรือเป็นช่วงที่คุณนะคะได้สะสางตัดค่าใช้จ่ายบางอย่างออกไป หรือนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ แล้วทำให้คุณหันมาทบทวน มีการวางแผนเรื่องของการเงินอย่างจริงจังมากขึ้นก็ได้ บางคนนะคะอาจจะนำเงินไปลงทุนกับสิ่งที่ยังไม่ได้ให้ผลอย่างทันทีค่ะ เช่นว่าเป็นการฟื้นฟูสุขภาพ หรือว่าการเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆ เป็นการลงทุนกับตัวเองนั่นเองนะคะ หรือว่าลงทุนในโปรเจกต์ที่ต้องใช้เวลาค่ะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นแผนระยะยาว หรือว่ามีเหตุนะคะให้คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องระวังนะคะ ถ้าต้องทำธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวกับการเงิน ควรตรวจเช็คเอกสารด้วยความรอบคอบค่ะ และไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้นะคะ ส่วนในด้านที่ดีนะคะ คุณอาจจะพบช่องทางการเงินที่ไม่เปิดเผย เช่นว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่อยู่เบื้องหลัง หรือว่าที่เป็นความลับ หรือว่าเป็นธุรกิจออนไลน์ที่ไม่เปิดเผยตัวตนก็ได้ และส่วนความหมายของความเป็นภพสุภานะคะ ที่ติดตัวดาวศุกร์มา คุณอาจจะต้องระวังเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้หน่อยนะคะ เป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ ทั้งที่มีเหตุให้คุณพลัดพรากห่างเหินกัน หรือว่ามีความขัดแย้งนะคะ ความคิดเห็นไม่ลงรอย หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีปัญหาเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยก็ได้ ถ้าเป็นสังคมการทำงาน ระวังมีปัญหากับผู้บังคับบัญชานะคะ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า คุณอาจจะถูกพูดถึงทำให้เสื่อมเสียได้ค่ะ รวมไปถึงบางคนเปลี่ยนแปลงเป้าหมายบางอย่างของตัวเองนะคะ มีการเดินทางเพื่อค้นพบมุมมองอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต โดยรวมของดาวศุกร์นะคะ ถ้าในระหว่างนี้จะมีใครออกไปจากชีวิตคุณบ้างก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ จุดที่จะต้องตัดขาดกับใครบางคนกับบางสถานะ หรือห่างเหินนะคะ จากคนที่เคยสนิทสนมกัน หรือมีหุ้นส่วนนะคะที่ทำงานร่วมกันมานาน อาจจะต้องแยกย้ายกันไป เพราะมาถึงจุดที่แนวความคิดหรือความต้องการเริ่มไม่ตรงกันแล้ว ถ้าเลือกนะคะที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ต่างฝ่ายต้องกล้าที่จะยอมรับแล้วก็หาทางออกร่วมกันเท่านั้นแหละค่ะ ถึงจะประคับประคองไปได้ และสำหรับพระเกตนะคะในภพลาภะ พระเกตนี้นะคะเป็นดาวที่ให้ผลไม่แน่นอนค่ะ สิ่งที่อยู่เหนือเหตุผล ทั้งในด้านที่ดีและเสียนะคะ มักเกิดขึ้นได้แบบที่ไม่คาดคิด เช่นการได้รับข่าวดีนะคะ แบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัว หรือว่าโอกาสทางการงานที่เข้ามาแบบฉับพลัน สิ่งที่เคยคิดว่าไม่น่าจะได้ หรือว่าเป็นโอกาสที่หลุดลอยไปแล้ว ก็อาจจะวนกลับมาได้อีกครั้งอย่างคาดไม่ถึง พระเกศนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความเชื่อแล้วก็ปาฏิหาริย์ค่ะ คุณอาจจะมีแรงบันดาลใจหรือว่าลางสังหรณ์บอกเหตุบางอย่าง จากบุญกุศลที่คุณทำมากันนั่นแหละค่ะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน รวมไปถึงนะคะ การติดต่อสื่อสารหรือว่าคนที่อยู่ห่างไกล หรือการทำงานร่วมกับคนต่างถิ่นต่างแดน อาจจะนำมาซึ่งโชคลาภหรือว่ามิตรภาพที่ดีบางอย่างก็ได้ งานที่เกี่ยวกับจินตนาการนะคะ ศิลปะจิตวิญญาณ หรือว่าความเชื่อ อาจจะได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ หรือว่ามีคนสนับสนุนนะคะ อย่างที่คาดไม่ถึง ได้เพื่อนนะคะ ที่มีลักษณะที่เป็นคนคิดอะไรแปลกๆ คิดนอกกรอบค่ะ หรือว่าชอบเรื่องที่เหนือธรรมชาติ หรือแม้นะคะ มีโชคลาภหรือว่าโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าควรพิจารณานะคะ ใช้วิจารณญาณให้ดีด้วยนะคะ อย่าเพิ่งลืมในสิ่งที่เราเตือนไปค่ะ โดยเฉพาะการลงทุนที่ดูแล้วมีความซับซ้อน หรือหากนะคะ ถ้าคุณเจอใครเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือส่อให้เห็นถึงความไม่ชัดเจน ใช้เวลาในการพิจารณานะคะ ให้เห็นความเป็นไปให้อย่างชัดเจนค่ะ อย่าเพิ่งทุ่มเทหรือว่าเชื่อใจใครในทันที และบทสรุปสำหรับคลิปนี้นะคะ โอกาสที่ไม่ได้มีบ่อยนักสำหรับลัคนาราศีกันย์ก็คือ ความเด็ดขาดนั่นเองค่ะ เมื่อใดที่คุณกล้ายอมรับความจริงนะคะ และเปิดใจให้กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามา เมื่อนั้นแหละค่ะ คุณกำลังเปิดรับโอกาส และคุณจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของคุณได้ และคุณจะสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆที่มันเป็นความมั่นคงกว่าเดิมได้อย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายค่ะ แล้วก็ไม่มั่นคงอยู่ได้บ้าง แต่ว่าทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ การงานหรือว่าความคิดที่มันยังไม่ลงตัว เชื่อเถอะค่ะ ว่าทุกความท้าทายที่มันเกิดขึ้น กำลังเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาไปอีกหนึ่งขั้น หากมีคนเข้ามาใหม่ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในองค์กร อย่าเพิ่งรีบตัดสินใครเร็วเกินไปค่ะ เปิดใจเรียนรู้กันไปก่อน เพราะบางทีนะคะ สิ่งที่ดูเหมือนเป็นภาระหรือว่าความยุ่งยากในวันนี้ มันอาจจะกลายเป็นโอกาสสำคัญบางอย่างในวันข้างหน้า และในช่วงที่คุณรู้สึกว่าต้องอดทนหรือว่ารับผิดชอบอะไรที่มากขึ้นนะคะ ขอให้คิดซิแต่ว่านี่คือบทเรียนนะคะ ที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งและมีความมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ เผชิญหน้านะคะกับสิ่งที่ดูเหมือนเกินความสามารถ บางครั้งนะคะมันกลับกลายเป็นว่ามันดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณออกมา และหากมีความคิดหรือว่าโอกาสที่ดูแปลกๆเข้ามา ก็อย่าเพิ่งรีบไปปฏิเสธมันค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทำหรือว่าได้ลองในสิ่งที่คุณไม่เคยทำก็ได้ แต่ต้องมีสตินะคะ และอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรที่มันดูเกินจริง เป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคนนะคะ ลัคนาราศีกันย์ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ